พบกันอีกแล้วครับ ช่อง TM ขายที่ดินพาทุกท่านเยี่ยมชมที่ดินอีกโซนหนึ่งวันนี้พาทุกท่านออกมาทานเมืองนิดนึงนะฝั่งนครชัยศรี ตรงที่ผมยืนอยู่นี้คือถนนหมายเลข สี่ศูนย์ศูนย์หก มาจากฝั่งโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์มีระยะประมาณ สิบเอ็ด กม จากปากทางที่ผมยืนอยู่นี่คือถนนทางเข้าวัดไทยวาสผมติดป้ายไว้ให้กับทุกท่านที่ขับรถเข้ามาดูที่ดินได้เห็นป้ายอย่างชัดเจนอย่างสะดวกจากปากทางตรงนี้เข้าหาที่ดินมีระยะทางประมาณ ห้าร้อย เมตร ที่ดินจะอยู่ฝั่งขวามือ หากท่านใดที่เดินทางจากถนนบรมราชชนนี ท่านเลี้ยวขวาเข้าถนนทางหลวงชนบทหมายเลข สามหนึ่งเจ็ดสาม ซอยโรงเรียนบ้านหอมเกล็ดมีระยะทางประมาณ สี่ กม ที่ดินอยู่ฝั่งซ้ายมือ การเดินทางสะดวกถนนลาดยางทั้งเส้น ที่ดินจะเป็นอย่างไรไปดูด้านในพร้อมๆกันเลยครับ ท่านที่มาจากปากทางวัดไทยวาสให้ท่านเลี้ยวขวาตรงคลองส่งน้ำ จะมีซอยด้านขวามือจากตรงนี้ผมติดป้ายไว้กับทุกท่านที่ขับรถเข้ามาดูได้เห็นอีกแผ่นหนึ่ง ที่ดินจะอยู่ในซอยขวามือตรงนี้ครับจากนี้ไปประมาณ แปดสิบ เมตร เป็นถนนภาระจำยอมเดินทางเข้าได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ดินจะอยู่ด้านขวามือ ไปดูด้านในพร้อมๆกันเลยครับ พิกัดที่ดินตั้งอยู่ที่ซอยวัดไทยวาส ตำบลงิ้วรายอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม ที่ดินเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปทรงสวย หน้าที่ดินมีระบบไฟฟ้าระบบประปาผ่านเรียบร้อย ที่ดินมีหน้ากว้าง ยี่สิบเจ็ด เมตรลึก สี่สิบสี่ เมตร ถนนหน้าที่ดินเป็นถนนหินคลุกเป็นถนนภาระจำยอมเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ราคา แปดพันสามร้อยสามสิบสาม บาทต่อตารางวา ทั้งแปลง สองล้านห้าแสน บาท แนวที่ดินผมทำสัญลักษณ์ไว้ให้กับทุกท่านที่ขับรถเข้ามาดูอยู่ฝั่งซ้ายมือ โฉนดปลอดภาระพร้อมโอนค่าโอนค่าภาษีกรมที่ดินคนละครึ่ง ที่ดินมีรูปทรงสวยนะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้า สิ่งแวดล้อมมีเพื่อนบ้าน จากหน้าที่ดินปัจจุบันเป็นที่ดินว่างเปล่าเป็นที่ดินยังไม่ได้ถม หากท่านใดต้องการซื้อที่ดินเพื่อสร้างบ้านพักอาศัย ต้องถมเพิ่มอีกเล็กน้อยประมาณ แปดสิบ เซนหรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนกำลังสวย จากด้านนี้มีหมุดมีเขตให้กับทุกท่านที่ขับรถเข้ามาเยี่ยมชม จากหน้าที่ดินยังมีเพื่อนบ้านทั้งซ้ายทั้งขวา หน้าที่ดินมีระบบไฟฟ้าระบบประปาเรียบร้อย พาทุกท่านเยี่ยมชมรายละเอียดของที่ดิน แต่ละด้านมีการสอบเขตนะครับไว้เรียบร้อยเพื่อง่ายต่อการที่เข้ามาเยี่ยมชมที่ดิน หากท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินซื้อไว้เพื่อสร้างบ้านพักอาศัย อยู่ในโซนของอำเภอนครชัยศรีหรือว่าอำเภอใกล้เคียงหรือว่าท่านใดที่อยู่ในเมืองหลวง ต้องการหลบความวุ่นวายแอบอิงกับธรรมชาติแบบใกล้ชิด ที่ดินแปลงนี้เป็นแปลงที่น่าสนใจอีกแปลง จากหน้าที่ดินถ้ายังสามารถเดินทาง ไปยังสถานที่ต่างๆได้อีกหลายแห่ง องค์การบริหารส่วนตำบลงิ้วราย หกร้อย เมตร วัดไทยวาส หนึ่งจุดหก กม เทสโก้โลตัสนครชัยศรี หกจุดสาม กม โรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ สิบเอ็ด กม มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา สิบสาม กม โรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานนครปฐม สิบสี่ กม ท่านใดสนใจที่ดินสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง หก แปด เก้า เก้า หนึ่ง ไลน์ ไอ ดี ห้า เก้า ห้า เก้า ที ดับเบิลยู อี YouTube TNM ขายที่ดิน เพจ TNM ขายที่ดิน ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ